สวัสดีจ้าวันนี้ Ta Chu จะชวนมา แถวสมุทรปราการ เราลงรถ สถานีรถไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยก็จะถึงพระพุทธชินราชมงคลประการนะจ๊ะ นี่ตรงเป็นสถานี ปากน้ำเนี่ยเดินออกจากสถานีมาเนี่ยก็เดินบนสกายวอล์กมาเรื่อยๆเออวันนี้บรรยากาศบรรยากาศดีนะ ตรงนี้มาเจอเนี่ยมองวิวไปเรื่อยด้านข้างก็จะเป็นโบสถ์ วิหารต่างๆแล้วก็เป็นหอนาฬิกาอยู่ด้านหน้า บรรยากาศดีแนะนำมาเลยนั่งรถไฟฟ้ายาวมาได้เลย ตึกด้านหน้าก็จะเป็นมูลนิธิวัฒนธรรม นะนี่ก็เป็นสี่แยกนี่สกายวอล์กกำลังสร้างไม่เสร็จ อีกหน่อยสร้างเสร็จแล้วก็เดินยาวไปได้เลย แถวนี้ก็จะอยู่ใกล้โรงพยาบาลเมืองสมุทรปราการ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางสมุทรปราการ บรรยากาศดี ศาลากลางสมุทรปราการได้อยู่ด้านหน้ามองเห็นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ปะเดินไปดูข้างล่างกัน ด้านหน้าก็จะเป็นหอไม่รู้หออะไรเนี่ยขึ้นไปชมได้เปล่าไม่รู้ ตรงนี้ตรงด้านหน้าก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการนั่งรถไฟฟ้าแป๊บเดียวมาถึงเลย ดีมากเลยสะดวกสบาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการด้านหน้าก็จะเป็นหอ หอดูพระอาทิตย์ ออกมาข้างนอกก็จะเป็นสำนักงานธนารักษ์สมุทรปราการ สกายวอล์คเขากำลังสร้างอยู่ อีกไม่นานก็คงเสร็จแล้วล่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการ พอลงรถไฟฟ้ามาเดินมาเรื่อยๆเนี่ยนี่มองไกลๆเนี่ยเป็นหอ หอน่าจะขึ้นไปได้มั้งแต่ตอนนี้เขาปิด สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้า แล้วก็เป็นสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการจ้ะ ใครมาถึงก็นี่ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยสนามเด็กเล่นเทศบาลสมุทรปราการ ลงมาเดินเล่นแล้วก็มานั่งพักตรงนี้ได้ วันนี้บรรยากาศดีนะเนี่ยเนี่ยบริเวณรอบๆด้านหน้าก็จะเป็นวัดไม่ไม่ทราบวัดอะไรเพราะว่า เพิ่งมาครั้งแรกแถวสมุทรปราการ เราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆตอนนี้เขามีรถรับส่งด้วยนะบริเวณจังหวัดสมุทรปราการ รถรับส่ง ทั่วจังหวัดสมุทรปราการจะเดี๋ยวข้ามถนนก่อน อ๋อรถมา มีร้านข้าวแกงปากน้ำ มองไปตรงข้ามก็จะเป็นกองการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆสมุทรปราการนี่ก็เออเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ท่าเรือ เพราะฉะนั้นก็จะมีลมพัดตลอด อากาศก็เลยไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ เย็นกว่าในกรุงเทพอีกอะ ตรงนี้เราก็จะเดินมาในย่านตลาดละ พ่อค้าแม่ค้าขายของเยอะแยะเลย ขายของจีปาถะ gift shop ตรงนี้ก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวแต่เราเดี๋ยวเราจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง ที่มีดารามารีวิวด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าขาย จีปาถะทั่วๆไป อันนี้เราเข้ามาในห้าง Infinite Mall ก่อน เพื่อจะเข้าไปชิงช่อง นั่งรถมานานต้องเข้าไปชิงช่องซะหน่อย ปรากฏว่าส้วมเปิดสิบโมง เลยยังไม่ได้ชิงช่อง มองไปด้านหน้าก็จะเป็นปากแม่น้ำเจ้าพระยานะ ติดกับทะเล ด้านหน้าก็จะเป็นตลาด ตลาดท่าเรือข้ามฟาก ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดขายของริมฟุตบาทไปเรื่อยๆ เราจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง ที่หมากกลินเขามารีวิว ต้องไปชิมซะหน่อยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ด้านหน้าก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟาก เป็นตลาด ปากทางลงเรือข้ามฟาก ก็มีชุมชน ตรงนี้จะเป็นท่าเรือข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์ ตรงนี้ก็เป็นรถไฟสายแรกของไทยติดตั้งอยู่ที่นี่ เดินไปเรื่อยเปื่อย เดินไปเรื่อยเปื่อยงงงงงวย ถึงว่าอยู่ติดทะเลอากาศเลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เหมือนในกรุงเทพในกรุงเทพอากาศร้อนมาก แต่มานี่เออมันอยู่ยิ่งอยู่ติดทะเลนี่มันมีลมพัดตลอดมันก็เลยไม่ร้อน นี่การจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนี่ต้องเดินเข้ามาในซอยตรงนี้แล้วก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดปากน้ำตรงนี้ก็จะมีร้านขาย พวกมะม่วงหิมพานต์ กล้วยตาก แปะก๊วย เดินต่อไปด้านหน้า เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆ ร้านขายของเล่น เดินไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดกัน ข้ามไป ข้ามไปข้ามไปข้ามไป หมู ของขายเยอะแยะเลยตลาดสมุทรปราการ ร้านขายข้าวแกงน้ำพริก โอ้ถึงแล้วเหรอร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นโอ้ยคนเยอะเลย ร้านขายขนมก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณตลาด เตี๋ยใหญ่หมูสด ทางสามแยก กลับเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ก๋วยเตี๋ยวชื่อดังร้านข้าวแกงก็มีนะ ร้านขายขนมก็มี
ต้องโดนนะจ๊ะนี่นี่นี่
นี่เราก็มาถึงแล้ว มีก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อเลย ที่หมากกะลินเขามารีวิวกันก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มี
ขอหน่อยค่ะขอ
ดูน่ากินมากเลยจ้า อร่อยมากเกี๊ยวเขาอร่อยมากเลย เกี๊ยวเขาอร่อยมากเลยทำใหม่ๆสดๆเลยร้านก๋วยเตี๋ยวนี้แนะนำเลยนะจ๊ะทอดจะกินเลยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใสเกาะสมุทร อร่อยมากขนมจีบนี่สุดยอด
อร่อยด้วยนะเจ็ดสิบบาทอยู่บ้านไม้ชายคลอง อร่อยแกงส้มก็อร่อย แล้วมันเป็นเหมือนธรรมชาติอยู่ นะ
นี่ตรงนี้ร้านไอติมก็มีนะจ๊ะมีทั้งไอติมทั้งกับข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวครบเลย มาทีเดียวก็อิ่มเลยเนี่ยแนะนำมาเลยนะจ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสุริยะ มิซูบิชิ ตรงแยกเนี่ยอาจจะ เปิด Google มาได้เลย อ่ะกุ๊ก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 เจออีกแล้วรูปหล่อ ไอ้เมีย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  อ่ะเมียเมีย
รูปหล่อ
ไอ้อ้วน อ่ะเมีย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 กุ๊ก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 
อันหนู เขาจำเราได้ไหม
ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดบางฆ้อง ตลาดบางฆ้องเห็นไหม ทะลุไปก็จะเป็นทะเลปากน้ำเลย นี่เราจะข้ามมาตลาดบางฆ้อง ตลาดบางฆ้องเป็นตลาดใหญ่ขาย เป็นตลาดสดนะทั้งผักผลไม้เยอะมากเลยมีทางเข้าตลาดบางฆ้องนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดสดขายผักผลไม้เยอะมากๆแล้วก็ขายอาหารทะเลอาหารทะเลที่นี่บอกเลยว่าถูกมาก บอกถูกมากคนก็จะมา ช้อปปิ้งกันที่เนี่ยแหละ อันนี้เราก็เข้ามาเดินในตลาด เรากำลังจะไป ซื้อ ร้านปลาหมึก ที่หมากกะลินเขามารีวิว ต้องตามรอย น้องหมาก ตามรอยพี่หมากต้องหน่อย อยู่ที่นี่อาหารทะเลถูกๆทั้งเลย ผักบุ้งผักกระเฉด ดูสิ กิโลละสองร้อยแปดสิบปลาหมึก ของทะเลถูกมาก กุ้ง กุ้ง จากทะเลเลยใหม่ๆสดๆ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีเยอะแยะ ปลาหมึกปลาทะเล โอ้ปลากระพง โลสองร้อย ไก่ ทั้งนั้นเลย เยอะแยะเลย ดูสิ เยอะมาก เดินออกมาทางหลังตลาดก็จะเป็นทะเล ปากน้ำ โอ้ ดู สวยงาม บรรยากาศดีนะคนก็มานั่งตกปลากันเยอะเหมือนกัน นั่งเล่นๆเดินรอบๆ ตรงนี้เราก็จะมาดูราชาปลาหมึก มีราชาปลาหมึก ที่หมากหมากรีวินก็มารีวิว ชื่อราชาปลาหมึกนะจ๊ะ ดูสิเนี่ยชิ้นเบิ่มๆงั้นเลย
ใส่กระป๋องสิ
ใครจะกินก็ให้เลือกใส่กระป๋อง ใส่กระป๋องแล้วก็ไปปิ้งให้ หลังจากกินปลาหมึกสดแล้วอร่อยมาก เราก็จะมาเดินอีกฟากหนึ่งของตลาด นี่ฟากนี้ก็จะเป็นขายพวกอาหารทะเลเหมือนกัน นี่ตลาดสดบรรยากาศ มีหนุ่มๆสาวๆชาวพม่าเยอะเหมือนกันนะ ตลาดนี้คึกคักมากเลยอ่ะ คนแน่นทั้งทั้งวัน แต่ไม่รู้ว่าปิดกี่โมงเนาะ ไม่ได้ถามเขาเลย เนี่ยอาหารทะเลเยอะมากๆขึ้นจากทะเลสดๆเลย ไปต่อ มีร้านขายของฝากขนม นมเนย เยอะๆทั้งนั้นเลยร้านขายส่ง ราคาสิบสองบาทถูกจัง ดูสิ ไปต่อจ้า ไปต่อของกินเยอะมากเลย ร้านขายส่ง น่ากินทั้งนั้นเลย ขายพวกสังฆภัณฑ์ก็มีนะ เยอะแยะ ดอกไม้ ธูปเทียน ร้านขายส่ง เออแถวนี้ร้านขายส่งเยอะเหมือนกันนะ ไป ไปต่อบรรยากาศ ทุกถึงทุกอย่างที่นี่มีครบเลย ทั้งดอกไม้ทั้งขนม อาหารทะเลมีครบเลยนะเนี่ย ไปต่อแล้วเจอนางเหมียวอีกแล้ว ไอ้นางเหมียว อันนี้เราก็จะมุมเสื้อผ้า เสื้อด้านตรงฟ้าตรงข้ามก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าคุณป้าคุณยาย ส่วนใหญ่ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่ สมุทรปราการเราก็ เดินไปเรื่อยเปื่อย หิวก็กินแถวๆนี้ เราก็มาถึง ตามหมากลินมาอีกแล้วค่ะ ลิ้มดำรง ร้านลิ้มดำรงขายพวกขนม หวานข้าวเหนียวมะม่วง ขนมเทียนก็มี แนะนำกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาทะลุที่เดิมเขาเปิดน้ำตกแล้ว ก็บริเวณรอบๆที่เดิมนะจ๊ะ อันนี้เราจะเข้าไปใน ท่าเรือข้ามฟากสมุทรปราการ ด้านในก็จะเป็นตลาดเยอะมากเลย คนเดินเยอะกันทั้งวันทั้งผลไม้ทั้งขนมหวานไทยๆแต่วันนี้เราจะเดินไปที่ ตลาดท่าเรือกันก่อน เดินไปที่ท่าเรือข้ามฟาก อันนี้เป็นทางข้ามฟากจากท่าเรือสมุทรปราการ ไปที่ปากน้ำ ร้านเป็ดย่างก็มีนะจ๊ะ น่ากินทั้งนั้นเลย ขนมกรอบไข่กรอบก็มี ร้านขนมไข่กรอบ ร้านกับข้าวสมุทรตรงนี้ก็เป็นท่าเรือข้ามฟากไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์ ด้านนู้น ไปกลับค่าเรือก็หกบาท ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าเรือข้ามฟาก คนละหกบาท ไปฝั่งธน ไปฝั่งธนบุรี ไปนั่งเรือเล่นกันดีกว่า หกบาท โอ้รับน้ำหนักได้เจ็ดสิบคนนะ เรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นจ้า ตรงปากน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือข้ามฟาก เขามานั่งแล้วนี่อยู่ตรงปากน้ำเลยนะเนี่ย วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ย่านนี้ก็จะมีแต่เรือใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เรือสีนารา แล่นผ่านไป เพราะมันอยู่ตรงปากอ่าวมันจะมีแต่เรือเดินสมุทรใหญ่ๆทั้งนั้น ย่านนี้น่าจะเป็นน้ำกร่อย คลื่นแรงน่ากลัวจัง เรือโยกเยกเลย พอเรือข้ามฟากมานี่ก่อนถึงฝั่งไอ้พวกน้ำมันลงเนี่ย มันก็จะเป็นดินตะกอนมารวมกันเนี่ยป่าชายเลน เห็นนกกระยางไกลๆเลย เดินหาปลา นกกระยางเยอะนะแถวเนี้ย เรือติดดิน เลยต้องค่อยๆไป อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวบ้านแล้วก็เรือประมง เรือรับนักท่องเที่ยว เยอะเลย ที่เป็น ท่าเรือที่จะลง เรือติด ติดดิน เรือไปค่อนข้างยาก คนรอขึ้นเรือเยอะเลย คนเยอะมากเลยเรือจะรับ ปิดท้ายด้วยร้านริมเขื่อนครับเขาบอกว่าอร่อยร้านนี้ เลยต้องมาชิมซะหน่อย ร้านอาหารทะเลริมเขื่อน แต่ไม่ได้ริมเขื่อนนะนี่ริมถนน แต่ชื่อร้านเขาริมเขื่อน ห้านอกห้าใน เมนูอาหารริมเขื่อนอาหารทะเล ราคาเบาๆ
ขายเป็นจานจานก็ประมาณเจ็ดตัว
หอยแครงเผาหอยแมงภู่กุ้งอบวุ้น
อ๋อโอเคได้
เอากี่จาน
เส้น
เอาจานหนึ่งก่อน
แกงส้มก็มียำก็มี
แล้วก็อันนี้ต้มยำน้ำน้ำใส
ราบเนื้อก็มี
ใช่ไหม
ใช
จ้ะ
่
เป็นโอเคครับ
ยำตะไคร้
แล้วก็ อ่า
ปลาช่อนลุยสวน
อะไรไม่มีนะ
เมนูหลากหลายไข่เจียวปูก็มี
นั่งดีนะเนี่ย
ผัดผงกะหรี่ก็มี
โอ้พอดี
เยอะแยะ
เป็นคนมีสปอตไลท์ของตัวเอง
ปลาช่อนผัดขึ้นช่าย
เดี๋ยวมันต้องไปยื่นมั้งแบบ
กะเพราเนื้อน่ากิน อาหารทะเลเยอะแยะเลยจ้ะ หลังจากเดินเล่นที่ปากน้ำสมุทรปราการเรียบร้อยแล้ว เราก็ ขึ้นรถไฟฟ้ากลับเดินทางสะดวกสบายมากเลย จาก หมอชิตมาปากน้ำ รถว่างต่างหาก สำหรับการเดินทาง จาก กรมป่าไม้มาปากน้ำสมุทรปราการก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้า สายสีเขียว BTS มาได้เลยเดินทางสะดวกสบายมาก และอย่าลืมมาเที่ยวกันนะจ๊ะ ตลาดมีของขายเยอะแยะแล้วก็ถูกด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า